กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้กลับมากันเลยนะผมในหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะให้ความสนใจในช่วงนี้ผมหลังจากที่พี่ลิงเนี่ยทำการปล่อยคลิป teaser การเล่น server test ของซีซั่นที่ 6 ไปแล้ว ซึ่งในคลิปเนี่ยพี่ลิงก็พูดไปว่าเฮ้ยปืนใหม่เนี่ยมันมาแล้วนะ2ประเภทนะผมมันจะเป็นปืนสาย sniper และก็ปืนสาย MG แต่ตัวเกมเนี่ยเขายังไม่มีการประกาศออกมาว่ามันคือปืนอะไรโดยตอนนี้เพจดังๆผมที่เป็นช่อง spoil ต่างๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีการฟันธงมาระดับหนึ่งแล้วผมว่าปืนใหม่เนี่ยมันจะเป็นปืนอะไร เพราะฉะนั้นเราก็มาทำการ spoil กันดีกว่าว่าปืนใหม่ในซีซั่นหน้าที่เราจะได้เล่นกันเนี่ยมันคือปืน ทางฝั่งของสาย sniper ผมจะเป็น rytec amr หรือเกิดว่าจะพูดอีกชื่อหนึ่งที่เราค่อนข้างคุ้นหูกันดีผมก็ Barrett นั่นแหละอ่ะง่ายๆเลยผมว่ามันก็คือ Barrett นั่นแหละแต่ว่าทางด้านของตัวชื่อเนี่ยเนื่องด้วย Barrett ครับผมมันมีเปลี่ยนมาหลายภาคมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ภาคใหม่ๆชื่อของตัวปืนมันก็จะมีการเปลี่ยนซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัว rytec amr เนี่ยมันก็คือชื่อล่าสุดของเจ้า Barrett ในเวอร์ชั่นใหม่นะโดยสำหรับข้อมูลที่อ้างอิงในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นใน PC กับคอนโซลนะผมก็แน่นอนว่าพอมันอัปเดตเข้า mobile เนี่ยมันก็คงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเพื่อให้เหมาะสมสำหรับการเล่นในมือถือนะข้อมูลเพิ่มเติมปืน Barrett มันจะมี 2 กระบอกครับผมมันจะมี Barrett เก่ากับ Barrett ใหม่ โดย Barrett เก่าเนี่ยมันจะคงคอนเซปต์เดิมก็คือจะมี damage ที่รุนแรงมากๆยิงนัดเดียวแตกเลยผมแต่จะมีแอนิเมชันที่เรียกว่าโคตรอืดเป็นเต่า กับ Barrett ใหม่ผมในเวอร์ชั่นที่เราเนี่ยจะได้เห็นอยู่แล้วใน Warzone ก็จะมีความสามารถที่ลด damage ลงมาแต่จะเพิ่มในส่วนของค่าความคล่องตัวของตัวปืนทำให้เราเนี่ยสามารถจะ scope เร็วมีแอนิเมชันเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้นซึ่งแน่นอนว่าในส่วนนี้พี่ลิงก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะผมว่าทางด้านของตัวเกมเนี่ยเขาจะดึง Barrett ในเวอร์ชันไหนเนี่ยเข้ามาในภาคของ mobile ไม่แน่อาจจะดึงเวอร์ชันมาเก่ามาก็ได้หรือไม่แน่อาจจะดึงเวอร์ชันใหม่มาก็ได้นะพี่ลิงก็จะพูดคละๆกันแล้วกันระหว่าง2เวอร์ชันนี้เนาะมาพูดถึงความสามารถข้างต้นของตัวปืนก่อนเลยผมแน่นอนว่าปืน sniper Barrett เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของเป็นปืนสาย sniper ที่มี damage โคตรตะละรุนแรงครับผมแรงมากๆเลยถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆว่ามันก็คือตัว Arctic .50 ครับผมในเวอร์ชั่นที่ใส่ magazine เพิ่ม damage แต่เจ้าตัวปืนเนี่ยมันแรงอยู่แล้วโดยไม่ต้องใส่ magazine เพิ่ม damage นั่นเองนะแต่สำหรับสิ่งที่ต้องแลกมาผมในเรื่องของค่าเฉลี่ย status ของตัวปืนเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่าความคล่องตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Barrett เวอร์ชันใหม่หรือเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าค่อนข้างมีความคล่องตัวที่น้อยมากๆถ้าเกิดว่าเทียบกับค่าเฉลี่ยของ sniper โดยทั่วไปผมง่ายว่าเป็นปืนที่สามารถยิงดักซุ่มยิงได้อย่างดีเยี่ยมแต่ถ้าเกิดว่าจะเดินปะทะเนี่ยก็ค่อนข้างจะด้อยกว่า sniper ปืนประเภทอื่นๆหรือจะพูดง่ายๆว่ามันก็คือปืนสาย sniper ที่เป็นสาย full cam ก็ได้ผมไม่มีความสามารถในการเดินบุกเดินปะทะแต่ถ้าเกิดว่าได้มีจุดแคมเมื่อไหร่ดักเล็งรอเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นปืน sniper ที่โคตรโหดมากๆเลยผมโดยตัวปืนนะผมจะมาพร้อมกับซอง magazine เริ่มต้นที่มีกระสุนให้เพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกผมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นปืนลูกเยอะเนี่ยแล้ว damage แรงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ OP จนเกินไปก็ต้องโดน nerf ในส่วนของตัวลูกกระสุนลงมาหน่อย และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นของปืน sniper กระบอกนี้ผมก็คือจำนวนของตัวลูกกระสุนแบบพิเศษที่สามารถใช้งานได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีมากกว่าปืนสไนประเภทอื่นๆผมซึ่งกระสุนของปืนกระบอกนี้ตอนนี้เนี่ยจะมี 3 รูปแบบรูปแบบแรกก็คือ.50 ปกติโดยทั่วไปผมที่ไม่ได้ใส่การปรับแต่ง แบบที่ 2 จะเป็นลูกกระสุนหัวระเบิด แบบที่ 3 จะเป็นลูกกระสุนไฟที่เป็นตัวเทอร์ไมต์ กระสุนแบบแรกก็ผมก็เป็นกระสุนปกติทั่วไปที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์พิเศษพี่ลิงก็ขอข้ามแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ได้จุดเด่นอะไรก็เหมือนกับลูกกระสุนสไนปกติ ก็มาดูแบบที่ 2 เลยผมกับลูกกระสุนที่เป็นหัวระเบิด โดยการมาของตัวกระสุนหัวระเบิดเนี่ยพี่ลิงต้องบอกว่าในเวอร์ชั่นของ mobile และเวอร์ชั่นของ PC และคอนโซลเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผม เพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะอธิบายในส่วนของแต่ละเวอร์ชันก่อน ก็แน่นอนว่าในเวอร์ชันของ PC ผมกระสุนหัวระเบิดก็คือยิงตรงไหนตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดแรงระเบิดทันทีภายในกระสุนเพียงแค่นัดเดียว จุดเด่นของกระสุนหัวระเบิดก็คือเวลายิงไปเนี่ยแน่นอนว่ามันสร้างความเสียหายเป็น AOE แล้วก็บริเวณที่เป็นวงกว้างและที่สำคัญกระสุนประเภทนี้ ถ้ายิงโดนส่วนไหนของร่างกายคือ confirm ว่าแตกภายในกระสุนเพียงแค่นัดเดียว ยกเว้นนอกจากจะเจอเกราะ3นะ ถ้าเกิดจะว่าเจอเกราะ3ในโหมดของ Battle Royale เนี่ยก็ต้องยิงหัวผมถึงจะสามารถตายได้ภายใน one shot ถ้ายิงตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่ากระอักเลือดนะ โดยเอฟเฟกต์พิเศษของกระสุนตัวนี้ผมเมื่อเราทำการยิงโดนส่วนต่างของร่างกายตรงไหน อย่างเช่น ยิงโดนหัว ยิงโดนแขน ยิงโดนขาบริเวณส่วนนั้นเนี่ยก็จะระเบิดทันทีผมในกรณีที่ศัตรูเนี่ยตายนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ตายมันก็จะไม่ระเบิดนั่นเองนะที่เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกับเนื้อกระจุย แต่ปัญหามาอยู่ตรงนี้ผมที่ผู้ลิงพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันคือเอฟเฟกที่อยู่ในเวอร์ชันของ PC Control ใช่ไหมแต่ใน mobile เนี่ยเอฟเฟกของหัวกระสุนระเบิดเนี่ยมันจะเป็นแบบ sniper NA45 ผมก็คือต้องยิงพื้น 2 นัด มันถึงจะสามารถทำ damage ที่เป็นระเบิด AOE ได้ผมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้พี่ลิงก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงเนี่ย Barrett มันจะมาแบบไหนเนี่ยมันจะมาแบบใน PC ที่เป็นระเบิดแบบนัดเดียวแตก หรือว่าจะมาเป็นแบบในเวอร์ชันของ NA45 ที่ต้องยิง 2 นัดแตก ในส่วนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสร้างความแตกต่างมากๆเลยผมถึงความง่ายแล้วก็ความยากในการเล่นของตัวหัวกระสุนตัวนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับกระสุนหัวระเบิดนะผมก็คืออาจจะมีเอฟเฟกต์แบบพิเศษที่แตกต่างจากตัว NA45 ก็ได้ผมก็คือยังคงเอฟเฟกต์ของความสามารถของการระเบิดได้ แต่อาจจะมีเงื่อนไขเล็กน้อยก็คือต้องฆ่าศัตรูตายก่อนเท่านั้นถึงจะสามารถเกิดเอฟเฟกต์ที่เป็นตัวระเบิดได้อ่ะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในความคิดเห็นที่พี่ลิงคาดกันว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะ และถัดมากับแบบที่3ครับผมกับกระสุนไฟหรือก็คือกระสุนเทอร์ไมต์ในส่วนความสามารถของหัวกระสุนตัวนี้ผมจะลด damage ของตัวปืนเนี่ยลงมาเล็กน้อยทำให้การยิงใน one shot เนี่ยศัตรูจะไม่ตายผมแต่มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะผมก็คือจะเกิดสถานะ ไฟเผาไหม้ที่เป็นเหมือนกับตัวระเบิดเทอร์ไมต์ติดไปที่ตัวละครศัตรูเมื่อเราเนี่ยทำการยิงโดนศัตรูโดยตรง มันจะเหมือนกับลูกกระสุนเนี่ยมันแปะอยู่ที่ตัวศัตรูผมแล้วก็ทำ damage เป็นไฟเผานั่นเองนะโดยการทำ damage ของไฟเผาเนี่ยก็เพียงพอแล้วผมต่อการยิงกระสุนเพียงแค่ 1 นัดบวกกับ damage ไฟเผาอีกเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถฆ่าศัตรูตายได้เหมือนกันนั่นเองนะในโหมดของ MP และในโหมดของ BR ผมในส่วนของความสามารถของไฟเผานะฮะเกิดว่าศัตรูเลือดร้อยเนี่ยก็ตายอยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูใส่เกราะ 3 เลือดปั๊มยา 150 พี่ลิงคาดการณ์ว่ากระสุน1นัดอาจจะไม่เพียงพอผมอาจจะต้องใช้ทั้งหมด 2 นัดด้วยกันในการปลิดชีพศัตรูขึ้นไป แต่สิ่งน่าสนใจก็คือเอฟเฟกต์พิเศษของตัวปืนผมไฟเผา แน่นอนว่าสถานะของตัว Thermite เนี่ยเมื่อโดนไฟแล้วศัตรูจะติดสถานะ slow เล็กน้อยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงนัดที่ 2 นัดที่ 3 ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆรวมถึงความสามารถของการไฟเผาเนี่ยมันยังมีเอฟเฟกต์พิเศษที่สามารถ burn เกราะหรือว่า burn HP ของเกราะค่อนข้างเยอะมากๆเลยผมทำให้ศัตรูเนี่ยเกราะละลายแบบรวดเร็วผมซึ่งมันจะแตกต่างจากพวกกระสุน damage ซึ่งกระสุน damage เนี่ยเมื่อยิงศัตรูเนี่ยใช่ผมมันมีโอกาสน็อกศัตรูได้แต่เกราะความเสียหายของมันเนี่ยลดน้อยถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาชุบได้เนี่ยเขาก็ยังคงมีเกราะ3เล่นต่อแต่เกิดว่าเขาโดนกระสุนไฟเผาเนี่ย เขาดึงแม้จะโดนชุบมาก็ตามแต่เขาจะไม่มีเกราะ3ไว้เล่นต่อนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความน่ากลัวของกระสุนไฟเผานะแล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อยผมสำหรับเจ้ากระสุนไฟเนี่ยเมื่อเราทำการยิงแปะพื้นตรงไหนเนี่ยมันจะเหมือนกับตัว mini thermite ผมก็คือมันจะสร้างความเสียหายบริเวณนั้นเนี่ยเป็นระยะเวลาชั่วคราวด้วยอีกเหมือนกัน สรุปสำหรับการทำงานของปืน sniper กระบอกใหม่กระบอกนี้ผมก็ต้องเรียกได้ว่าใช่ผม damage มันหนักหน่วงมาก แต่สิ่งที่ต้องแลกมากับ damage ก็คือแอนิเมชันของมันแหละที่ค่อนข้างที่จะแอบมีปัญหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ build ของปืน sniper กระบอกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบิวเหมือนกับ sniper ปกติทั่วไปผมก็คือเน้นในเรื่องของความเร็วในการขึ้นลำกล้องเล็กน้อยนะเพราะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราเล็งช้าเนี่ยไม่ว่าจะยิงยังไงเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่แล้วผมเพราะฉะนั้นการเล็งเร็วเนี่ยก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับการเจอปืน sniper ที่หนักๆแล้วก็เดินอืดๆและก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการสปอยอัปเดตถึง sniper กระบอกใหม่ที่คาดกันว่าอาจจะมาในซีซั่นที่ 6 แล้วก็ซีซั่นที่ 7 ก็เหมือนเดิมว่าสำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูถึงตรงนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าปืน sniper กระบอกใหม่ rytec amr หรือ barrett ก็ได้อาจจะว่าแล้วแต่คนเรียกเลยกันผมในส่วนนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องชื่อแล้วกันนะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์แหละทางเตอร์เกมเนี่ยไม่แน่เขาอาจจะมีการเปลี่ยนชื่ออีกรอบหนึ่งก็ได้ผมในเวอร์ชั่นของมือถือนะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ